สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยวนะครับอีกแล้วครับท่าน ตัดอีกแล้ว นี่คือต้นยูคานะครับ ห่างจากตัวบ้านใหม่นะครับนี่นี่นี่ ประมาณสามสิบเมตรเนาะ จากบ้านใหม่นี่แม่นบ่
ถึงอยู่สามสิบเมตรนะ
คุณละเนาะ เรามาดูนะครับ ส่วนช่างชาญก็ ขึ้นไปทำไฟให้ พี่สีนะครับจะมาทำไฟให้พี่สี มาดู ต้องตัดอีกนะครับเพราะมันเป็นรัศมีมันใกล้นะฮะ มันใกล้ก็เลยต้องตัดออก กำลังหาเหลี่ยมนะครับว่ามัน จะให้บังคับให้ต้นไม้ลงเหลี่ยมไหน มุมไหนนะครับ คงจะเป็นมุมนี้นะฮะเนี่ย ต้องเอาลงก็ก็มุมนี้แหละ ไม้ยูคาเนี่ยเป็นไม้ที่ อ่า เอาไปใช้ประโยชน์ ทำบ้านทำ แคร่ทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ สูงนะครับ นู่น สาเหตุที่ตัดนะครับ ก็เหมือนต้นไม้ต้นนี้นะครับ คือตัดเพื่อป้องกันการ เวลา หน้าฝน หน้าแล้งนะครับลมลมมันจะแรง ถ้าเกิด มีลมมาถ้าเกิด โค่นไปดู โค่นไปทางทางลม มาทางด้านบ้านที่ เดือน มันก็ จะทำให้ บ้านได้รับความเสียหายถ้า มีคนอยู่ใกล้ๆแถวๆนั้นก็อาจจะทำให้ได้รับบาดเจ็บหรือ อันตรายได้นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องตัด ตัดเสียเดี๋ยวนี้ เริ่มแอนไปแล้วครับแอนไปด้านที่บากแล้วนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แอนไปแล้วครับ แอนไปเยอะแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว อืม โว้ย เรียบร้อยนะฮะ นี่ก็เป็นวิธีการตัดนะฮะ สามารถบังคับทิศทางได้นะครับฝีมือสุดยอด เนื้อด้านในนะครับแข็งมาก ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์หรือทำบ้านก็ได้นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจทำเพื่อทำคลิป ใหม่อีกต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ